ร้านนี้พลอยมาตามรีวิวพี่คนหนึ่งบอกนะคะใน YouTube นิกๆเลยค่ะ อันนี้เค้กนะคะ สวัสดีจ้าอ่อนอวยพลอยกับเจกับมาพบกันอีกแล้วค่ะคิดฮอดกันบ่น้อมื้อนี้คิดฮอดหลายค่ะพี่น้องค่ะกันเลยมาทักทายพี่น้องค่ะมีพี่คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มานะคะว่าน้องพลอยแนะนำอีกที่นะคะ Chocolate Factory พัทยาค่ะรอชมคลิปนะคะจัดไปเลยพี่น้องค่ะอย่าให้เสีย <laughs> มื้อนี้สิพาทุกคนไปนะคะอามาแล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแว่นมาเลยค่ะอยู่ใกล้ๆที่พักพลอยเลยนะคะเพิ่งรู้ว่าอยู่ใกล้ที่พักพลอยขนาดนี้ถ้ารู้ว่าอยู่ใกล้นี้มานานแล้วนะคะ <laughs> ป้าดพี่น้องคะข่อยมาอยู่อันพัทยาเกือบเดือนข่อยไปอยู่ไสมาข่อยเพิ่งรู้ว่ามันมีหม่องนี้อยู่เนาะค่ะเนาะแล้วที่สำคัญอยู่ใกล้คอนโดพลอยเลยค่ะพลอยไปอยู่ไสมาพี่น้องค่ะเลิศสเป็นแต่นเลยอยากบอกว่าแถบนี้คาเฟ่เยอะมากค่ะทุกคนค่ะแล้วบรรยากาศดีๆทั้งนั้นเลยคลิปนี้นะคะพี่น้องคะเบาหวานบ่ตกแน่นอนนะคะไม่เหวี่ยงไม่วีนค่ะทุกคน <laughs> น้ำตาลไม่ตกแน่นอนเพราะว่าได้รับของหวานนะคะทุกคนค่ะใครที่เป็นสายหวานชอบกินของหวานบอกเลยว่าที่นี่คือแบบอุ้ยมันเลิศพี่น้องค่ะขอบคุณพี่คนนี้มากที่บอกบุญนะคะว่าให้มาตรงนี้ใครที่เป็นแบบสายช็อกโกแลตเลยแล้วก็ของหวานๆเนี่ยคือมันตอบโจทย์พี่น้องค่ะสามีพลอยน่ะถูกใจมากๆเพราะว่าเพิ่นมากินพวกของหวานๆพวกที่มันเป็นช็อกโกแลตอีหยังแบบนั้นไปพี่น้องอุ้ยเลิศแล้วแนมไปมองนี่พี่น้องคอยเพิ่งไปอยู่อันสมัยโกโลกมาก <laughs> พี่น้องคอยเพิ่งฮู้ว่าอันร้านมองนี่มันมีอันนี่ค่ะพี่น้องขาที่เขาฮิตกันไอ้ไอ้ร้านที่มันเป็นละเหมือนนั่งลังนกอะค่ะทุกคนป๊าดพี่น้องคอยเพิ่งฮู้ว่ามันอยู่หมองนี่ใกล้ๆข่อยนี่เองข่อยก็คิดว่ามันอยู่ไกลข่อยโอ้ยเนาะพี่น้องจ๋าพ้อยหัวแต่หูก็ขออภัยหลายๆค่ะแต่ว่าสิมาอัปเดตไล่ไปเด้อพี่น้องค่ะว่ามาร้านตรงนี้ตรงนั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะให้หมดเลยค่ะทุกคนแต่ละวันไปเนาะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปนั่งร้านตรงนั้นพาไปร้านตรงนี้รีวิวสำหรับคนที่แบบว่าอยากมาแล้วแบบว่าไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนไหมค่ะทุกคนค่ะพี่คนนึงค่ะเพิ่นอยู่เยอรมันเพิ่นมาเที่ยวพัทยาปีละเทื่อกับสามีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์บอกว่าดีมากๆเลยพลอยรีวิวหมองนั่นหมองนี้เพิ่นก็จะได้ไปตามรอยที่รีดไว้นะคะเลิศสเปนแต่ขอบคุณมากๆและผู้ใดที่ว่าชอบของหวานอยากพาสามีมากินอะไรหวานๆครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนค่ะที่นี่คือตอบโจทย์มากเพราะว่าเขามีเครื่องดื่มมีอาหารไทยราคาแบบย่อมเยามากๆจนพลอยตกใจราคาขนาดนี้มันโอเคอยู่นะทุกคนถือว่าได้อยู่เพราะว่าเทียบกับวิวแบบนี้อาหารอย่างนี้ร้านแบบนี้ถือว่าเลิศสเปนแต่เลยพี่น้องค่ะอันนี้คือแบบชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยประมาณสามสิบห้าบาทหรือยี่สิบห้าบาทเพราะบ่แน่ใจนะเดี๋ยวสิพาไปทั่วข้างนอกนะคะว่าในบรรยากาศร้านเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะเขาก็จะมีเค้กเนี่ยหลากหลายให้ทุกคนได้เลือกกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องไปชมบรรยากาศกันพี่น้องค่ะว่าตรงนี้เนี่ยมันบรรยากาศเป็นยังไงอุ้ยเลิศสเปนแต่พี่น้องค่ะ พี่น้องเอ้ยอยากบอกนะคะ มาตั้งแต่บ่ายนั่งเพลินพี่น้องนั่งเพลินจนค่ำสี่โมงสี่ห้าโมงพุ่นน่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมารอดูพระอาทิตย์ตกกัน <laughs> สินั่งถึงนั่นบ่พี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ จนประมาณสี่ห้าโมงแล้วนี่พี่น้องเออบรรยากาศเลิศมากๆเลยนะคะพอรู้สึกว่าน้ำทะเลตรงเนี้ยมันน่าเล่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเกาะแม่พี่น้องมันบ่ได้อยู่ติดอันอันทัถนกถนนปานใดเนาะค่ะเนาะอู้รถพี่น้องค่ะอยากสิมาหม่องนี้อีกนะคะ เดี๋ยวสิมาอีกพี่น้องค่ะจะมาหาตะเวนหาเลาะค่ะพี่น้องว่าแถบเนี้ยมันมีคาเฟ่ตรงไหนไหมน่านั่งอีกนะคะ เดี๋ยวจะพามาเลาะอีกพี่น้องค่ะอ่ะมาพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะมื้อนี้นะคะ นอกจากในร้านแล้วพอยังเก็บบรรยากาศนอกร้านนะคะ ให้พี่น้องได้ชมกันอีกนะคะ นี่จะคือราคาที่เป็นช็อกโกแลตที่แบบว่าโอ้โหพรีเมียมมากทุกคนค่ะ มันสมราคาเขาอยู่ค่ะ ต่อชิ้นเนี่ยก็จะประมาณ สามสิบห้า สี่สิบห้า สามสิบห้า ยี่สิบห้า อะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะมีฮอตอันช็อกโกแลตรองเท้าซินเดอเรลล่าพี่น้องค่ะเปิด <laughs> ข่อยเคยเห็นแต่ในอันออนไลน์ข่อยบ่เคยเห็นของแท้นะคะสองร้อยห้าสิบบาท ถือว่าเลิศนะคะ ใครที่อยากเอาไปลองทำคอนเทนต์นั่นนู่นนี่เนาะมาตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโซนช็อกโกแลตอ่ารวมไปถึงพวกกาแฟนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนเค้กเนาะพี่น้องคะเขาก็จะมี product ของเขาต่างๆ ที่ว่าอยากขายแล้วก็อยากนำเสนอผู้ผู้ผู้ซื้ออะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ อันนี้บรรยากาศหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ The Chocolate Factory ค่ะทุกคนอ่าพ่อยออกเสียงบ่ถือก็ขออภัยหลายๆนะคะอ่านี่ค่ะพี่น้องค่ะเลิศร้านนี้เป็นร้านที่เหมาะกับคนสายหวานจริงๆค่ะ ผู้ใดที่มักกินเค้กกินช็อกโกแลตอย่างแบบนี้คือมันเหมาะมาก เขาทำได้อร่อยจริงๆอ่ะทุกคนมันรู้สึกว่ามันเป็น homemade จริง ๆนะคะ และที่นี่เขายังสอนทำแบบพวกเค้กอะไรอย่างนี้อยู่เนาะทุกคน แล้วถ้าใครมานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยที่นี่มีที่จอดรถแบบกว้างขวางมากๆ อยู่เยื้องๆกันกับร้านเลยค่ะ นี่เดินตรงข้ามมาก็เจอลานแบบนี้เลยนะคะเขาก็จะมีแบบคุณลุงนะคะ ที่เป็นการโบกรถให้เอาสะดวกสบายค่ะพี่น้องคะบ่ต้องย่านว่าบ่มีหม่องจอดนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนออกมานี่ซอยนี่ก็เจอเลยค่ะเลิศพี่น้องในแถบนี่นี่ก็สิเป็นคาเฟ่เบิดเลยเด้ค่ะ มีแต่คาเฟ่สวยๆเลยทุกคนคะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บตกวันหลังนะคะ เดี๋ยวจะไล่ไปตรงนั้นตรงนี้คาเฟ่ตรงนั้นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งเขาทั้งออกเด้อค่ะ พี่น้องคะมองนี่นี่เพราะก็รู้สึกว่า popular นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนนั่นนู่นนี่เนาะพี่น้องคะเออหลักห้างสรรพสินค้ายังสิไหมค่ะ นี่พี่น้องเดี๋ยวพอสิอันเขาซอยนี่เด้อค่ะ เพราะว่าไปตรงไปนี่มันรถมันหลายค่ะเดี๋ยวสิออกซอยนี่ อ่า พี่น้องคะเฮานี่คิดได้นะคะพ่อยก็เลยไปแวะแมคโครพี่น้อง <laughs> เออ ไปแวะแมคโครโอ้ยมาเห็นอันใบกะเพราอันของคอนโดพี่น้องเพิ่นปลูกไว้เปิดกะเพรานี่เป็นตาเผ็ดได้พี่น้องคะนี่นี่ข่อยว่าเผ็ดแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าข่อยบ่กล้าเอาของเพิ่นดอกค่ะ แต่ใจหนึงก็อยากเอาไปลองอยู่พี่น้องมันเป็นตาเผ็ดดีนะ แต่ว่าอันพ่อยก็ซื้อมานะคะมื้อนี้ไปแมคโครมาหลังจากที่เราไปอ่านกาแฟเสร็จแล้วพ่อยก็เลยนึกได้ว่าไปหาแวะแมคโครจักหน่อยก่อนไปหาซื้อกาแฟเพราะว่ากาแฟของสามีมันเบิดเนาะค่ะเนาะอ่านี่แหละค่ะพี่น้องคะซื้อมาก็ซื้อบ่หลายดอกจะเอาที่ว่าพอทานนะคะ ถ้าซื้อมาหลายก็กินบ่เบิดค่ะอยู่กันแค่สองคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องซื้อมานิดเดียวพี่น้องค่ะเอาเน้นไปบ่อยๆก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็พวกผักพวกนางจังซี่ก็ซื้ออยู่ตลาดสดดีกว่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตลาดที่ว่าพ่อยไปซื้อตอนนี้ค้นพบแล้วเด้อค่ะอยู่ซอยห้าค่ะทุกคนค่ะเลิศอันนี้ซื้อมากก็หอมพี่น้องเอ้ยย่านกินบ่เบิดนี่มันมีแต่แพ็คใหญ่ๆแบบนี้พ่อก็เลยเออจำใจซื้อมาก่อนเนาะค่ะเนาะนี่บักพริกก็หลายโพดพี่น้องค่ะใบกะเพรานี่ยี่สิบห้าบาทโอ้ยพี่น้องค่ะปานว่าข่อยมาเปิดร้านอันตามสั่งเอาโลดนะคะ มันคือหลาย <laughs> มันใหญ่โพดพี่น้องคะเดี๋ยวสิไปหาซื้อเอาตามตลาดดอกพี่น้องมัดหน่อยๆนะคะ แล้วก็ได้พริกป่นมาพี่น้องคะแอแอปเปิลแอปเปิลนี่ต้องกินทุกวันนะคะชำระลำไส้ของเราดีนะคะ ทุกคนกินแอปเปิลทุกวัน อันนี้ของเงินสามีนะคะแซลมอนเพื่อนนั่นแหละพี่น้องคะเออนะคะ ตอนแรกนี่ก็สิว่าบ่ไปแมคโครได้อพี่น้องคะแต่ว่ากาแฟของสามีมันหมดนะคะแบรนด์นี้นี่สามีต้องซื้อที่แมคโครเท่านั้นนะคะ ก็เลยได้ไปพี่น้องก็ได้ไปซื้อของเล็กๆน้อยๆมามือก็พ่อยมือนี่ก็สิได้พากันนี่แหละพี่น้องเออพากันได้มาหัวพากันได้มาทักทายกันนิดๆหน่อยๆพี่น้องได้ชมกันนี่แหละค่ะแต่ละมื้อแต่ละ day มื้อวานนี่บ่ได้อัปเดตพี่น้องอุ้ยขออภัยหลายๆอันวุ่นวายภายกระเป๋าโพดค่ะมัวแต่คิดนั่นคิดนี่อยู่เนาะค่ะนะเออบัดนี้พ่อยมานี่ก็เออมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะเนาะคิดฮอดกันบ่เนาะพี่น้องถ้าคิดฮอดกันนะมักคลิปพ่อยก็คอมเมนต์มาหาพ่อยในเด้อพี่น้องค่ะ มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ <laughs> เอออยากให้มีคนมาคอมเมนต์หลายๆว่าอยากให้ไปตรงนั้นให้ไปตรงนี้ผู้ใดมีอันมองให้พ่อยไปกับบอกในเด้อพี่น้องค่ะเออบอกแน่จ้ะบางเทื่อกับบ่รู้คือกันว่าสิไปหมองใดเนาะจ้ะเนาะอ่ะผู้ใดมาคลิปนี้คุณแม่อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าแม่แม่ๆคนใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อแม่คอมเมนต์กันมากดไลค์กดแชร์กันเด้อจ้าลากันไปก่อนเจอกันใหม่พบกันใหม่ อี พี หน้าจ้าสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายจ้าบุยบุย <laughs>